สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ ระบบเบรกมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความปลอดภัยในการขับขี่ครับ การบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ นำรถเข้าศูนย์บริการตรวจเช็คตามระยะ ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดเหตุไม่คาดฝันได้ แต่ถ้าระหว่างขับแล้วเกิดเบรกไม่อยู่ ภาษาบ้านๆเรียกว่าเบรกแตกทำอย่างไร ใจเย็นๆ ตั้งสติให้ดีครับ ถอนคันเร่งเพื่อชะลอความเร็ว แล้วใช้ engine brake ช่วยหน่วง คือลดเกียร์ลงต่ำทีละ step ควบคุมพวงมาลัยให้มั่นคง เปิดไฟฉุกเฉินให้รถคันหลังทราบว่ารถเรามีปัญหา แล้วค่อยๆนำรถเข้าเลนซ้ายหรือชิดซ้าย เพื่อหาที่จอด หากเป็นเบรกมือ ระบบ manual สามารถใช้เบรกมือช่วยชะลอ โดยค่อยๆ ดึงทีละจังหวะได้ แต่สำหรับเบรกมืออัตโนมัติ ใช้เมื่อต้องการให้จอดสนิทครับ การที่เบรกไม่อยู่นั้นมาจากหลายปัจจัย ส่วนหนึ่งอาจมาจากน้ำมันเบรก เช่น เหลือน้อยมาก หรือเสื่อมสภาพเพราะไม่เคยเปลี่ยนถ่าย หรือมีน้ำเข้าไปปะปน สวัสดีครับ